สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดบ้านโนนเนาะครับท่านผู้ชมมีมาตามเลข นำพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ อยู่วัดบ้านโนนนะครับเด้อ ท่านใดต้องการบูชา เหรียญปู่ทวดเนาะครับเนาะ ก็ปลุกเสกอยู่ วัดปู่สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะลงเบอร์ใต้คลิปเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราไปรับเข้าไปส้ม ตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่หนึ่ง สิงหาเนาะครับเนาะ
นะเบิ่งเอา
เบิ่งเนาะ
เอางวดนี้คือยังงันบันขึ้นลายนะครับ
หืม
นี่ซ้ำ ซ้ำเก่าบ่ครับ
มันก็ซ้ำเก่าหั่นน่ะนี่
อันอันนี้งวดก่อนบ่ครับนี่
แม่นตัวนี้งวดก่อนมันบ่เข้าพี่มันพี่มาเข้าตัวหลักหน่วยพี่
ก็นี่เด้ เอาคือว่าบ่เข้า
บ่เข้ามันจับคู่บ่ได้
จับเออจับคู่บ่ถูกเนาะครับ
อืม
อันอันแต่ว่าโครงสร้างบัดมีอยู่เด้ อันโครงสร้างบัดโครงสร้างบัดเป็นศูนย์สองห้า
มันมี
แต่ว่าบัดจับคู่บ่เข้าเนาะครับเนาะ
มันเป็นหลักหน่วยนะ
อ๋อครับ
มันเป็นหลักหน่วยมันเข้าแต่ห้ามัน
ครับ
เลยบ่ได้
เดี๋ยวโค้งตัวโครงสร้างบัดมีตัวโครงสร้างบัดมีมาอยู่
มันหลักสิบมันบ่เข้า <laughs> บ่เข้าจักตัวเลย
อ๋อครับ
อืม
เลยพลาด
เข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถูก
แต่ว่า บ่แม่นเด้ อะขโมยในหลักสิบแหมมันบ่เข้า ตัวหลักสิบมันบ่
อืม
เขาแต่หลักหน่วย
เข้า เออตัวหลักหน่วยนี่มันมันมันมานำกันเลยเห็นบ่
อืม อืม
อืม
ก็หลักหน่วยมันมาทั้งสองทั้งห้า หลักหน่วยน่ะ
อืม
มันศูนย์มันก็ไปหลักหน่วยล่าง
อืมครับ
ห้าหลัก
น่าเห็นบ่ เออมันเป็นหลักหน่วยเออศูนย์ก็เข้าตัวเริ่มมันออกเจ็ดสองแม่นบ่ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เออเจ็ดศูนย์มันก็เข้าตัวหลักหน่วยนี่เด้
อืม
อืม มันเข้าหลักหน่วยมันเข้าศูนย์กับห้าแต่ว่าตัวสองนี่ก็แม่นอยู่มันหั้นบ่ถือ
บ่ถูก
มันมันเป็นหลักหน่วยเนาะครับเนาะ
แม่น
มันเป็นหลักหน่วย
โดดไปหลักสิบ งวดนี้ก็เลยเดี๋ยวนี้ ที่ครูบาเฮ็ดเอาหลักร้อยแปดกับศูนย์หลักสิบห้ากับหนึ่ง
อืม
หลักหน่วยเก้าสามสี่เจ็ด
อืม เลขคำนวณบ่คะเนี่ย
แม่น
เลขคำนวณนั่น
เลขคำนวณ
อืม
สิบล่างสามสี่อันนี้ปู่จับคู่ให้ไปจับให้แล้วอ๋อ
นี่เด้
อืม
ข้างบน
อืม
อัน เอาอันกระตัวนี้ได้ครับนี่
อืม
เอ่อกระตัวนี้หลักใดครับนี่
ตัวได้ห้านี่บ่
อ่ะบ่ครับแปดกับศูนย์นี่เด้
หลักร้อยนี่
หลักร้อย
โอ้หลักร้อย
อืม
โอ้ผมก็ลืมเบิ่งตัวหนังสือ
หลักร้อยแปดกับศูนย์หลักสิบห้ากับหนึ่ง
แปดกับศูนย์
หลักหน่วยเก้าสามสี่เจ็ด
แต่ว่าคันหน่วยบนนะมีแค่เก้ากับสาม
อืม
ค่ะ
หลักหน่วยอันนี้ห้ามันนั่น
อืม
เป็นหลักหน่วยล่างหั่นนะก็เลยว่าเอามาใส่น้ำกันเลยหั่นนะ
ครับ
อ๋อ
อืม
ก็เลยมาจับใส่นี่
สามกับสี่
อันสามกับสี่นี่เป็น
หลักสิบล่าง
อันสิบล่างตัวครับนี่
อืม
แม่น
อ๋อมันมีทั้งล่างทั้งบน
โอ้สิบ เอออาจารย์อาจารย์ไม่เฮ็ดให้ละเอียดเด้
จ้ะ
อืม
อืมหาใส่เอา จับใส่เอา
อ่าจับคู่เอา
อ๋อ
ตัวใดตัวใดมาแห้งก็จับใส่เลยเนาะครับอาจารย์เนาะ
อ๋อ
อืม
ตัวใดไม่แห้งเขาก็จับใส่
นั่นเด้ ล่างปู่ก็ให้สี่เก้าสามเก้า
ถ้า ถ้าบน
ให้แล้ว
มี
ใส่
ห้าเก้า
อืม
ห้าสามแค่สองตัวเพราะครูบาบ่มักหนึ่งก็เลยบ่จับคู่เลย
โอ้ ข้างบน
โอ้
โอ
บ่
้
อืม
โอ้นี่
มักหนึ่ง
ค่ะ
นี่เด้สิบบน
นั่นเด้อั่น รองจากเด่นมากก็เป็นบนเด้อ
ตา ตามีแต่ตัวบ่มักนี่มันมาอาจารย์บ่เห็นว่าอาจารย์บ่มักเก็ดมาเด้
อืม
นี่ล่ะตัวตัวอาจารย์บ่มัก <laughs> ตัว
อืม
หนึ่งเด้
หนึงนี่ อ่า
โอ้
ครูบาก็เลยบ่จับคู่เพราะว่าครูบามันบ่มักก็เลยบ่อ่า
ครูบาบ่มักค่ะ
ครับ
อืม
เพราะครู <coughs> เพราะว่าครูบามักห้าก็เลยมาจับได้แค่สองตัวนี่
ค่ะ
หาเก้ากับหาสาม
แม่นห้าสี่ก็เอาบ่ได้
อืม
อ่าสี่ก็บ่ได้
อืม ห้าเจ็ดมันก็มาบ่ได้ ก็ได้แค่สองตัวนี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าคันมันมาบนบ่ได้ก็คือสองตัวนี้ก็คืออยู่ล่าง
อืม
สองตัว
เนี่ยอาจารย์มันมันเอาเอาลงมาให้และเนี่ย
เป็น
แม่น
เออ
ได้แค่สองตัวล่างสามกับสี่
เออ
แม่น
เป็นหลักหน่วยล่างแมันวะค่ะ
หลักสิบ
อ่า
โอ้หลักสิบล่าง
สิบล่างเลย
โอ้โห
สามกับสี่เป็นหลักสิบล่าง
อืม
เอ่อหลักหน่วยก็เป็นเก้าที่ครูบาเพิ่นจับให้ มีเก้ากับสาม
แต่เล็ก
อ้ออันนี้บนตัวนี้
อันนี้ อันนี้ตัวเด่นวะนี่
แม่นคืออันเอาตามสูตรมาแล้วคัดมาว่าตัวใดมันเด่นนะนะ
ครับ ครับ
ครูบาก็จับมาใส่นี่ไว้ซะก่อน
อืม
วันนี้จะมาหาคัดว่าหลักสิบตัวใดที่อยู่หลักสิบตัวใดที่อยู่หลักหน่วย
มีแปดห้าสาม ศูนย์ห้าสาม
อืม
สามตัว
บน
แปดห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้า เลขสองตัวเก้าห้าสามห้า สี่เก้า
หาสาม
ใช้ห้าสามเออห้าสาม
มันสามหาอืม
สามห้าว่าผิดว่าตัว
อืม
สี่เก้า
ล่างเด้อ
สามเก้าเออครับครับล้างล้างเนาะครับเนาะล้างล้าง
เบิ่งจับดีเด้อ มีสี่เก้าสามเก้าแค่นั้นแหละ
สี่เก้าสามเก้า
แต่ว่าเจ็ดมันมาดูครูบากับบ่ยังเอาใส่อีก
<laughs> มันมันสิบ่
อืม
สิบ่เที่ยวทางคือหนู
เจ็ดทั้งปีเด้
แม่
โอ้มันก็มาเจ็ดงวดแล้วเด้เจ็ด งวดบนหนึ่งเขามาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
มาหลักสิบกับหลักร้อยเจ็ดก็ได้ขยันขนาด
มันอันนี้มันมาแต่เจ็ดเจ็ดเพราะว่าบ่มักเลขตัวเก่าบาท
แม่แม่นอยู่
เลยเอาแต่ตัวใหม่ใส่บ่เข้าจักเทื่อ
โอ้ยแต่ผมก็ยังแต่ผมก็ยังบ่มักเนาะเจ็ด งวดบนหนึ่งผมก็ยังบ่มัก เขาเจ้า
แต่ งวดนี้คิดว่า เจ็ดกับเก้านี่ฮะตัวใดตัวหนึงกับโผล่แน่นอนนะนะ
ครับ
อืม
เจ็ดกับเก้างวดนี้
เจ็ดเก้าต้องมาติครับ
แม่น เพราะว่าสูตรของครูบามันสูตรนี้มันนั่น นั่นอยู่ เพราะมั่นใจสูตรตัวนี้อยู่เพราะว่าคันติดสูตรนี้มันมันโผล่ตลอดนะ สูตร มันหักงวดเมื่อกี้มันมาสามตัวสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดโอ้มาสามตัวเลยแต่ว่าอาจารย์มันบ่มักเก็ตเนาะครับเนาะ
อ่า แม่น นี่งวดเก้าสองมันก็มาน้ำกันนี่
โอ้ครับ
สองเก้านะ มันนี้มันมาตัวนี้สอง สองห้าเจ็ดนี่
อืม งวดนี้มันมาสี่เจ็ดเก้าค่ะ
อันอันบานนี้งวดอันหนึ่งสิงหาเนาะครับนี่
แม่น แม่น
อันสี่เจ็ดเก้านี่
นี่สี่เจ็ดเก้านี่
มีในนั้นบ่ค่ะ
มีมี
นี่แหละเนาะ
อยู่ในนี้อยู่แม่นบ่
มีมีมี
นี่
มี
เป็นดี
มีมีนี่นี่แต่ว่าอาจารย์ให้ล่าง
สี่เก้า
อาจารย์ให้ล่างในสี่เก้า
อ๋อ แต่ว่า อั่น บ่ได้ให้สามตัว
บ่ตัว
บ่
มันเป็นเลขล่างไหม
นี้คือ
เอ้า
มันเป็นเลขติดซื่อๆศูนย์นี่
อ๋อ สี่เจ็ดเก้าเป็นเลขติด
บ่ได้จับคู่ให้ได้
แล้วก็มาจับคู่เอา
ก็แต่ว่า แต่ว่าสูตรนี้มันก็ มันก็อันดีอยู่เด้แหละเนาะนี่แหม่มันมาสองงวดแล้วเด้
อืม
อืมแม่นแม่นแม่น
เอองวดสองเก้าเก้าสองมันก็งวดสองเก้ามันก็มานี่เห็นบ่นี่
มันมาหลายงวดแต่ว่าครูบาหามาเขียนใส่สมุดนี่แค่สองสองงวดนี่ซื่อๆหั้นนะ
ครับ
ซุมนี้เสสถิติมันลง
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดมาว่ามั่นใจแล้วสูตรนี้ก็เลยว่าเอาลงมาซื่อๆ
ค่ะ อืม
ป่านนี้มันมาตรงกันกับสูตรนี้ได้นี่
โอ้
นี่สูตรนี้ก็สี่เจ็ดเก้าคือกัน
นั่น อันนี้ก็สี่เก้าคือกันตัวนี้อันนี้สองสูตรซ้นกันเลยตัวนี้
แม่น แม่นสองสูตรนี้โซนกันเลย
อันนี้สองสูตรตัวเดียวกันเลย
นะ
สี่เจ็ดเก้าซ้นกันทั้งสองสูตรเลย
งวดกี้แต่มันมาตัวเดียวงวดเมื่อกี้นะมันได้แค่สองนี่ งวดเมื่อกี้มันเข้าสองห้าแต่งวดนี้มันมาโซนกันเลย
สี่เจ็ดเก้านี่คือหาจับตัวแซวมันบ่เจ้าค่ะ
เออ บ่บ่แล้วเนาะ
แม่น
แม่นอยู่บ่มันมานำกันเด้
แม่นแม่นแม่นเป็นเลขติด
แมน
เป็นเลขติดบ่
มันเป็นเลขติดแม่
เป็นเลขติด
แม่นแต่ว่ามันหามานำกัน
อืมตอนมานำกัน
แต่ มันบังเอิญมันมานำกันซื่อดอกสองเก้านี่ครับมันสามตัวมันมานำกันซื่อ
เนี่ยเห็นบ่มันมามันมานำกันสองงวดแล้วเด้นี่
แม่นแม่น
อืม
แต่ว่างวดนี้มันสิมานำกันบ่คันมานำกันก็สิมีแต่
เกิด
สี่เก้าหั้นแหละ
อืม
สี่เก้าเก้าเจ็ดบ่นั่นบ่ครับ
แม่นถ้าแม่นนะก็สิแม่นตัวเก้าเจ็ด
ครับตัวเก้าเจ็ด
แต่ว่าสี่เจ็ดนี่มันมานำกันบ่ได้สามเจ็ดก็มาบ่ได้
น่ะเห็นว่าฟังอาจารย์เพิ่นว่ามานำกันบ่ได้
อืม
อืม
แต่ว่าตัวตัวเจ็ดเก้านี่มานำกันได้
เจ็ดเก้ามานำกันนะ
เจ็ดเก้ากับสี่เก้ามานำกันได้ เลข
เมื่อวานอ่อนปากกาเขียนใหม่
โอ้ยขี้ ขี้เขียนนะ
สี่ ห้าสาม
ศูนย์สามห้า
ศูนย์
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า อันนี้ศูนย์สามห้ามีอยู่
เอาแบบคู่บ่มีบ่
เนี่ยคู่
ก็ใบเดียว
เอาเอาแปดสามห้าด้วยนะมีบ่แปดสามห้า
เอานั่นก็เอาอันก็ได้ครับ เอาอัน
เหลือแต่เก้าสามห้าทำไมคู่ เหลือเก้าสามห้า
เอา เอาหกล้านเก่าเราไปยังอาจารย์ <laughs> หกล้านเก่าเราไปยัง
อืม
หลักร้อยมันบ่เข้ากันนะ
อืม
สามห้ามีเก้ามีห้าอืม
ห้าสามห้าสามห้าสาม ห้าสาม
ห้าสาม
เราห้าสามเจ็ด
เด็ก
ห้าสามเจ็ดสามห้าตอน
ศูนย์ ศูนย์ห้าสามผมมี
ศูนย์ห้าสามบ่มี
น่าจะมีนะ อ๋อไม่มีอืม
แปดห้าสาม
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขคู่บาบ้านโนนเนาะครับเนาะ เลขคู่บาบ้านโนนเนาะครับท่านผู้ชม บน แปดห้าสาม ศูนย์ห้าสาม แปดห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าเนาะครับท่านผู้ชมบนเนาะครับเนาะบน หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ แล้วก็ สองตัวเก้าห้าสามห้าได้ครับ ล่างก็มีสี่เก้าสามเก้าเนาะครับเนาะ ตัวกัดนี่คือเจ็ดเก้านะครับเด้อ ไปเป็นแนวทางเชียงโศกเนาะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อ โศกหมานสุขผู้สุขคนนะครับเด้อเหมือนวันที่หนึ่งสิงหานี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ